คือหกหนุ่มนะฮะเรียกได้ว่า Men Health ที่จบกันไปเมื่อกี้หนุ่มเซ็กซี่ไปแล้ว
ครับ
คนที่เขาบอกว่าผู้ชายทุกวันนี้ผู้หญิงมันจะแพ้ผู้ชายสไตล์แบบว่าน่ารัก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 จริงเลย
ครับ
นะเป็น Nice Guy Award
Nice guy เหรอ
น้องแน็กนะฮะคุณแน็กนะฮะ
ครับผม
ไม่น้องแล้วมั้งอายุธรรมดาป่ะ อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
ฮะ
อ๋อเหรอ
ครับผมแม่ผมหน้าแก่เหรอครับ
ไม่เขาก็ถามดูแค่นั้นเองว่าเออแบบเท่าไหร่ยังไงครับแน็กครับ
เป็นคนจังหวัด
สระบุรีครับ
เป็นสระบุรีแล้วมาทำอะไรกรุงเทพฮะ
ก็มาประกวดนี่นะครับเพราะว่าผมเรียนเชียงใหม่ครับ
อะ
อ๋อเป็นเด็กเชียงใหม่เหรอ
ใช่
เรียนมชเนาะ
ครับผม
มีเพื่อนหล่อๆป่ะ
เยอะเลยครับ
เรียนคณะอะไรขอเบอร์ไว้ได้ไหมขอเบอร์ไว้ได้ไหม
เศรษฐศาสตร์ครับ
ขอเบอร์ได้ไหมอ่ะจริงๆเดี๋ยวแลกไลน์กันนะ
เออ
แลกไลน์ผ่านพี่โต้งแล้วกันครับ
เออ
เออ
ไม่ต้องบอกอีเจโต้งบอกกันติดต่อบอกอีเจโต้งอย่าเยอะ
นี่ไง
เออ
เอาเป็นว่าได้แล้วกัน แน็กครับผมขอร้อง moment นี้คุณบอกได้เลยครับให้ผมคุกเข่า
ต้องได้อะไรอย่างเดียวฮะ
ให้เถอะครับให้
ไหม
ไม่เป็นไร
เถอะครับ
ครับผมให้เถอะครับเอออย่างนี้
เดี๋ยวอ๋อเป็นคนที่มาจากเชียงใหม่
ครับ
แล้วทำไมคุณถึงได้ตำแหน่ง Nice Guy เพราะอะไรฮะ
ผมคิดว่าคงเป็นเหมือนแบบซื่อๆครับใสๆน่ารัก
หลอกง่ายอยู่ป่ะ
ก็อาจจะใช่ครับ
ว้าย
อย่าอาจจับสิครับเอาความชัดเจนนิดนึง
ซื่อซื่อซื่อจริงไหม ซื่อจริงไหม
ก็เวลาเรารู้สึกอะไรเราก็แสดงไปตรงๆครับเหมือนแบบซื่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคยมีคนเคยมีคนเคยบอกไหมว่าเราเป็นแบบนั้น
ก็มีนะแต่ที่จริงผมก็คิดนะ
เอ้า
<laughs> คือไม่
คือคิดคือคิด
คือเหมือนว่าเหมือนว่าคิดทบทวนอะไรแล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนี้เราก็แสดงออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะคืออะไร อีแม่มึงถามอะไรเขาอ่ะ
ไม่ผมถามว่า คิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาคิดว่าเป็นแบบนั้นไหมแล้วมีคนเคยบอกเขาไหมว่าเขาเป็นคนซื่อหรือว่าอะไรอย่างงี้
ก็เหมือน โง่หรือซื่อซื่อกับโง่มันต่างกันนะเว้ย
ซื่อครับซื่อ
เคยโดนหลอกไปอะไรบ้างอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยครับไม่เคย
เคยโดนหลอกไปลวนลามไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
ตอแหลต้องเคยบ้างแหละ เคยไหม
ไม่เคย
เคยโดนชะนีหลอกฟันไหม
ไม่เคย
ชะนีหลอกฟันไม่ใช่กระเทยชะนีอ่ะ
ไม่เคยไม่เคย
ทุกวันนี้ชะนีมันชอบล่าแต้ม
เออ
จริงผมไม่เคยผม
บีครับบีมีอะไรพูดบีพูดนะคุณมีอะไรพูดบีพูดนะคุณรู้ความลับอะไรของเขา
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยครับไม่มี
คิดคิดคิดไว้ก่อน
คุณเฮ้ยแบบเฮ้ยแบบเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง
ฉันรู้เดี๋ยวนี้ฉันรู้หมดชะนีหลอกฟันเนาะ เพราะฟัน
มี
มันต้องมี
ไม่มีอะไรเลยเหรอ
มีหลอกฟันแต่ว่าไม่เคย
แน็ก
มันจะเป็นไปได้ยังไง
มาหลอกฟันผมอะไรอย่างนี้
แน็ก เลิกเชื่อไม่ต้องแคร์แล้ว
อะไรคืออะไรนะโดนหลอกฟัน
ยอมยอมไป
คือชะนีมีหลอกไอ้หลอกฟันอะมีครับแต่ว่าไม่เคยมาหลอกผมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วทำไมตัวเองหลอกง่ายยังไงหลอกง่ายไง
เริ่มไปไม่ถูกนะ
ไม่ใช่หลอกง่ายครับก็เหมือนซื่อแบบคนตรงๆครับ
ซื้อยังไงวะก็บอกสิ
ซื่อเนี่ยหมายความว่ามันต้องเชื่อคนง่ายถูกไหมซื่อๆดู
เชื่อผม
ซื้อยังไงเคยโดนเคยเคยเคยโดนใครหลอก
เชื่อใจ
ไม่เคยคือก็คือเชื่อเขาแต่ว่าเราก็บางทีก็ไม่ได้ไปกับเขาตลอดอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อทุกวันเรียนคณะอะไร
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์เรียนตัวเลข
ครับตัวเลขเยอะ
เครียดไหม
ก็นิดหน่อยครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นแล้วก็พวกเกี่ยวกับไฟแนนซ์นะครับ พวก
เป็นผัวกระเทยเอาไหมก็ดูแลเงินกระเทยนะ
เขาจบเศรษฐศาสตร์
ว่ากระเทยเงินเข้าออกยังไงอะไรยังไง ถ้าวันนี้ต้องเป็นผัวกระเทยขึ้นมา
ถ้าวันหนึ่งต้องเป็นใช่ไหม
เออ
ถ้าเป็นถ้าต้องเป็นผมก็ต้องดู
เอาเลย
เขาเลือกเขาเลือกนะเลือกนะเลือกเออ
เอาเลย เชื่อผมแน็กหาใบตอบไปเลยเอาจริงๆตอบไป
เออ คิดไหมว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในชีวิตคนเรามัน
อย่าไปคิดเยอะแน็กตอบเลย
เมื่อกี้หนังเรื่องไทม์ไลน์มาเมื่อวานนี้ก็ยังบอกเราอยู่ดีคนเรามาคบกับผู้หญิงอยู่ยังต้องมาเป็นผัวกระเทยเลย
เออ
คิดว่าปัจจัยอะไรถึงผู้ชายถึงต้องมาเป็นผัวกระเทย
คิดว่าเขาคงอาจจะช้ำใจจากผู้หญิงหรือเปล่า
โอ้ย
อะไรอย่างนี้
มันซื่อจริงเออมันก็ควรจะได้ตำแหน่งนี้จริงๆแหละจริงๆมันมันควรจะได้จริงๆอ่ะเออ
เออนะครับ Nice Guy นะ
ในการ
Nice Guy Award นะโอเค
เวลาคุณมองโลกในแง่ดี เวลาเจอเรื่องเครียดๆคุณทำไงให้มองโลกในแง่ดีได้ตลอดเวลา
ก็คิดให้กำลังใจตัวเองมากกว่าครับแล้วก็คิดถึงครอบครัวไว้ว่า คือเหมือนเรื่องอื่นถึงจะหนักแค่ไหนผมว่ายังยังไงพ่อแม่ก็อยู่กับเราครับ
อ๋อ
ประมาณนี้นึกถึงพ่อแม่อะไรอย่างนี้
ทุกวันนี้คุณเป็นอย่างนั้น
ครับ
คือเขาบอกคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์อารมณ์อารมณ์ร้อนยากมากเป็นคนที่อารมณ์เย็นเพราะอะไร
นะครับผมว่าผมก็ไม่เย็นนะเย็นเหรอ
เวลากับแฟนตีกันบ่อยไหม
อ๋อไม่ไม่เคยครับไม่เคยไม่เคยทะเลาะกัน
มีแฟนไหมมีแฟนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ๋อแต่เคยมีนะ
ครับ ครับเคยมีครับ
เคยมีผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ไม่ไม่มีแฟน
ผู้หญิงครับ
ทุกวันนี้ทำไมไม่มีแฟนล่ะ
ก็อยากดูแลครอบครัวให้ดี
แอปอีกแล้ว
ไม่แอบไม่แอบจริงครับจริง
ทำไมยังไม่มีแฟนเลยเหรอ
เพราะว่าใช่เพราะว่าอกหักมาครับก็เลย
โดนเขาทิ้ง ไปโดนผู้หญิงทิ้ง
ไม่อกหักมาแต่คือ
ไม่ร้องไม่ร้อง
ไหนเล่าสิทำไมไหนไหน
นานหรือยังนานหรือยัง
อันไหน อันไหนเล่าสิทำไมอยู่ดีอกหักเพราะอะไร
เดี๋ยวผมร้องไห้
โอ้ร้องเลยเหรอแน็กแน็กจะร้องกันเลยเหรอ
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
เออมันสมควรได้ตำแหน่งนี้จริง
แน็กอ่านไงเล่าเล่าเอาเอาแบบสั้นๆนะ
อีเจ อีเจโต้งกูเห็นด้วยกับอีเจมากอีเจเหมาะมากเออที่มันได้เอออีเจแกเป็นคนมองขาดจริงๆไหนเล่าสิเป็นยังไงอะ
เอออ่ะโดนโดนหลอกไงโดนหลอกยังไง
ไหน
ไม่ไม่ใช่โดนหลอกไม่ใช่โดนหลอก
ครับ
เอามึงก็อย่าไปจี้เขาสิให้เขาเล่าสิ
ประมาณ
อ้าว
ก็เหมือนประมาณว่าคบกันไปอย่างเงี้ยครับเหมือนเข้าใจกันคนละเรื่องมากกว่า
เข้าใจว่ายังไงอะ
คือสมมติผมเข้าใจอย่างหนึ่งเขาเข้าใจอีกอย่างหนึ่ง
แฟนทำอะไรแฟนทำอะไรแฟน
แฟนไม่ทำมีแต่ผมเหมือนแบบจะไปออกกำลังไปอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบรักเราอยากอยู่กับเราแต่ว่าไม่อยากให้ไป
เออรักเอออ๋อชานีชานีชานีไงนี่ไงกับผัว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 นี่ไง ชอบไปนี่ไงเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละอ๋ออยากให้ผัวอยู่ด้วยตลอด
ใช่ก็คือเหมือนเขาก็ผมก็รู้ว่าเขารักอะไรเงี้ยก็อยากอยู่ด้วยกันแต่บางทีผมก็อยากไปออกกำลังอยากอะไรอย่างงี้บ้าง
อ๋ออยาก อ๋อชานีก็ไม่ให้ไป ก็เลยติดมึงปัญญาอ่อนนะ ทั้งคู่อ่ะ หมายถึงชานีต้องการจะอยู่ด้วยตลอดเวลา
ก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะครับ
แล้วทำไมอยู่ดีตอนเลิกกันทำไมสาเหตุหลักของการเลิกกันเนี่ย
ก็ทะเลาะกันบ่อยด้วยครับทะเลาะกันบ่อย
ครั้งสุดท้ายทะเลาะกันเรื่องอะไร
ครับ
ร้องเลยนะ
นานนานครับเดี๋ยวนึกไม่ค่อยออกครับ เหมือนผมจะทำผมเวลาผมที่เชียงใหม่ผมก็จะรับพวกมีอีเวนต์บ้างอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ผมไปทำด้วยอะไรเงี้ย
ชะนีรวยเหรอชะนีรวยไหมก็คงรวยอ่ะฉันว่า
เหมือน ก็ ก็ไม่ครับก็ทำงานอยู่อะไรเงี้ย
เออเออเอออ๋อแก่กว่า
ไม่พูดถึงเขาดีกว่าไม่พูดถึงเขาแก่กว่า
ไม่ได้ไม่ได้ต้องพูดต้องพูดนะฮะต้องพูดนะฮะ
ครับ
แฟนแก่กว่าเนาะตอนนั้นเนาะ
ครับ
อ๋อแฟนทำงานแล้วตัวเองเป็นนักเรียน
ครับ
อ๋อตัวเองก็โดนเลี้ยงต้อยหัวอย่างเงี้ย
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงผมไม่ชอบให้ใครเลี้ยงครับ
ฮะ เออเป็นผัวเจไหม
เขาเพิ่งบอกไปว่าเขาไม่ชอบให้ใครเลี้ยง
ไม่อ๋อคือหลบหลบอีนี่ อ๋อเหรอก็คือแฟนแฟนแฟนทำงานแล้วแล้วตัวเองก็เป็นนักเรียนอยู่ตอนนั้นเรียนปีอะไร
ขาด ขาดตัว
ตอนนั้น ก็เรียนโทอยู่เนี่ยครับเรียนปริญญาโทครับผม
อ๋อเรียนปริญญาโทเสียใจไหมตอนนั้นเสียใจไหม
ก็เสียใจครับ
เสียใจไหมไม่หาแฟนใหม่หน้าตาก็ดี
ก็พอหลังจากอกหักครั้งนั้นก็เหมือนแบบกลับมาอยู่บ้านอยู่กับพ่อแม่แล้วมันก็สบายใจกว่าครับ ก็ยังแล้วก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ
จากวันนั้นถึงวันนี้มันนานหรือยังฮะ
ก็เข้าโครงการครับประมาณเจ็ดเดือน
อ๋อเพิ่งเลิกคิดถึงเขาป่ะ
คิดถึงไหมก็มีบ้าง
ถ้าสมมติก็วันวันวันนี้ถ้าสมมติแบบว่าเขาเขากลับมาเขากลับมาจะคืนดีเขามา
จะร้องแล้วนะจะร้องแล้ว
ถ้าเขาดูอยู่อะรายการใช้คนภาคเหนือดูเยอะนะ
อืมมีอะไรอยากจะฝากบอกคนเขาไหมเออ
เอออาจจะรักเอยกลับมาก็ได้เร็วๆนี้
ก็คง
คิดถึงเขาก็บอกเขาไปสิ
ผมก็คงคือคิดว่าคงไม่ได้กลับไปคบเพราะว่า
อ้าวทำไมอีกอะ
ถามว่าอยากหรือไม่อยากถ้าสมมติมีโอกาสอยากไหม
เพราะว่ามันไม่ใช่อะครับ ก็อยากคุยกันเป็นพี่น้องมากกว่าครับ
จะร้องแล้วจะร้องแล้ว
อ๋อเป็นพี่น้องอีกแล้วพี่เป็นน้องอะ
มันอันนี้ดีกว่า พี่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 ฮะอุกำเมืองกับเจ้า
เออ พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
อ๋อสรุปเลิกกับแฟนละแล้วไม่หาใหม่อ่ะ
ก็ยังไม่อยากรีบมีครับ
ทำไม
อยากอยู่กับพ่อครับพ่อ
กลัวการมีความรักครั้งใหม่ไหม
อยากอยากออกกำลังกายกับทุกวันนี้กลัวกลัวการมีแฟนไหม
ไม่ได้กลัวนะครับ
เออแต่มันควรจะได้ตำแหน่งนี้จริงๆเนาะมันควรจะได้จริง
แต่ยังไม่เจอคนที่ใช่
ถูกต้องแล้วล่ะ
ๆมันควรจะได้
Nice guy
จริงๆนะ
Nice guy
เคยมีผู้หญิงมาจีบไปทุกวันนี้ถ้าผู้หญิงมาจีบกลัวไหม
ไม่กลัวก็มีมี
กูว่ากลัวอีอย่างเงี้ยกลัวชะนี
ไม่กลัวก็มีคนคุย
เจอแบบชะนีแรงๆขึ้นมาค่อมเลยทำยังไง
ตายละ
ชะนีแรงๆขึ้นมาค่อมเลยทำไง
ไปเจอกันที่ไหนเนี่ย
หน้าอย่างนี้
เชื่อไหมอีนี่ต้องกลัว
หน้าอย่างนี้
ผมก็ยอมนะ
ก็บอกเขากลัว
เขาก็ยอมแล้วพี่เขาบอกความจริงเขาก็ยอม เขาก็ยอม
เขาขึ้นมาแล้วอ่ะ
ทำอะไร
ถ้าสมมติ
อะไรต่อฮะ
ถ้าเจอผู้หญิงแรงๆกลัวไหม
ก็ไม่กลัวนะครับ ผมว่าพี่มดดำ อันนี้กว่า
และและและคุณพูดไอ้นี่กว่าคือน่ารักกว่า
น่ารักกว่าน่ารักกว่าน่ารักกว่า
แรงกว่า คือกูเนี่ยโหดกว่าอยู่แล้วล่ะ ถึงไม่เคยมีผัวไง อืมอ๋อแล้วสรุปก็คือว่า กลัวไม่กลัวผู้หญิงแรงๆ
ไม่กลัวครับไม่กลัว
ผู้หญิงวางผู้หญิงในสเปคไว้ว่าไงอะสมมติวันหนึ่งจะต้องมีแฟนผู้หญิงที่วางไว้เป็นยังไง
ก็คงเข้ากับเราได้เข้ากับครอบครัวได้
กูรู้อันนั้นนะ หมายถึงว่าสเปคผู้หญิงเป็นยังไงเขา
หน้าตาหรือว่าอะไรเงี้ย
เอ อ
อ๋อ ก็ ไม่ต้องน่ารักมากครับผมก็ชอบคนมีรักยิ้ม
อ๋อ
อย่าไปไม่ต้องไปเจาะนะครับ
บอกใครนะ บอกใคร บอกพี่มด
เขาบอกบอกผู้หญิงทั่วไปว่าไม่ต้องไปทำไปจออะไรอย่างงี้ใช่ใช่
อ๋อบอกผู้หญิงไม่ได้บอกพี่มดนะ ไม่ได้บอกพี่มดนะ
เหรอ
น้องบอกพี่ขวัญ
ไม่บอกพี่นะ ไม่ได้บอกพี่มดเนาะ
ไม่ต้องไปจ่อ
แล้วกลับเชียงใหม่เมื่อไหร่
น้องบอกพี่ขวัญ
ก็สักพักอะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีงานอะไรถ่าย
เหรอ เออเป็นเด็กเจ็ด
ดีต้องคิดถึงเขา
เออเป็นสรุปเลิกกับแฟนเพราะว่าอยากไปออกกำลังกายแฟนไม่ให้ไป
อันนั้นไม่ใช่เรื่องหลักครับอันนั้นคือยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
แฟน โถอีปัญญาอะไรอีกตัวอย่างอะไรอีกสาเหตุที่เลิกอะไรอีกมา
เออสาเหตุหลักๆเลยอ่ะ
เหมือนมันนานแล้วอะ
ก็เล่าสิเว้ยเจ็ดเดือนมันไม่นานหรอก
จำได้อยู่แล้วแหละแหม
ก็เหมือนมันไม่เข้าใจกันมากกว่าอย่างนี้
เข้าใจเรื่องอะไรเรื่องออกกำลังกาย
ไม่ไม่ มันนานเลยก็คือหลายๆเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวคือ เวลาอธิบายอะไรเขาก็มีความคิดของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะพอแล้ว
เดี๋ยวผมจะร้องแล้วนะ
จะรอแล้วนะอีกนิดหนึ่งจะรอแล้วนะ
อยากจะบอกอะไรแฟนไหม
ไม่เป็นไรก็ข้ามเลยก็ได้
บอกหน่อยเร็วๆบอกหน่อย
เออโอกาสมาแล้ว
ก็
ตอนนี้กูดังแล้วเว้ย
กลับมาซบอกกูซะ
ตอนนี้กูเป็นหนุ่มเมนเฮลแล้วเว้ยมึงเอ้ย กูจะหาเมียใหม่ตะโกนออกไปอย่างนี้เร็วๆเออเอาสิบ้ากูต้องทำสิ
พูดจริงเหรอ
เอาเร็วดิเร็วดิทำเร็วจะได้เป็นคนอื่นแล้วลูก
เร็ว เออ
เอาเร็วดิจะได้เป็นคนอื่นแล้ว
เร็วเร็ว
ผมว่าเป็นพี่น้องแล้วกันก็พออะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคยอมเข้าไปยอมเข้าไปยอมเข้าไปพี่น้องพี่น้อง
ไม่ยอมเออ นี่แหละครับพี่ รางวัลที่เขาได้คือ Nice Guy
เออ
เขาทำอย่างนั้นไม่ได้
เดี๋ยวพี่คอนเซ็ปต์
เขาจะไปด่าใครได้ที่ไหนล่ะ
แล้วถ้าเกิดกลับไปแฟนมีแฟนใหม่แล้วล่ะ
เขาทำไม่ได้
ทำไม่ได้
เขามีแฟนใหม่ไปยัง
ก็ดีใจด้วยครับ
ดีใจด้วย
เสียใจไหมถ้าเขามีแฟนใหม่
ก็ไม่ครับไม่เสียใจ
จริงเหรอ แต่ตอนนี้เขามีแฟนใหม่ไปแล้วเจ็ดเดือนมาประกวดเบนเฮลเนี่ย
ก็ดีใจด้วยนะ
เออ
ก็เข้าที่รักก็โอเคครับ
อยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนเนี่ยมาอยู่บ้านพี่ พักอยู่แถวไหนเนี่ย
แถวราชสี
โอ้ใกล้ๆบ้านพี่เนี่ยนะ
ใกล้ตรงไหน
ใกล้ยังไง
ถ้าถ้า
ลาดพร้าว
เอามันลาดเหมือนกันใช่ไหม
โอ้ โห
อ้าวไปต่อนะฮะสำหรับคนต่อไปคุณตั้มครูกายอวอร์ดนะฮะคุณตั้มจิรพัฒน์ผานสันโดษอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่ครับ
อยู่นี่หนุ่มเอเจนซี่หนุ่มโฆษณาจะจำได้แม่นคนนี้
ใช่ครับ
นะฮะแน่นอนคุณได้ตำแหน่งครูกายเขาเรียกผู้ชายแบบว่า สมมติแบบ cool ๆอ่ะผู้ชาย cool ๆเพราะอะไรคุณถึงได้ตำแหน่งนี้
เพราะว่า
เขาบอกคุณแก่สุดในโครงการเลยเหรอฮะ
ผมแก่สุดครับใช่
อายุเท่าฉันเนี่ยแหละ
ครับ
ถูกต้องไหมสามสิบกว่า
สามสิบสี่ครับ
โอ้โห
เท่าฉันเลย จริงๆ
สามสี่เลยเหรอ
สามสี่ครับผม
แล้วก็คือยังไงก็คือทำไมถึงมามามาแต่ยังดูไม่ออกเลยเนาะ
สิบปีกับนี่นะ
ใช่ใช่
นี่ยี่สิบสี่
ว่าว่าผมใช่ไหม
ไม่ไม่เขาห่างกันสิบปีอ่ะ
ทำไมถึงแบบว่าครั้งคุณอยู่ดีนึกว่าตัวเอง
ขยับไหม
มีความ
ขยับอยู่ขยับอยู่
ลักษณะโดดเด่นของคุณคืออะไรถึงมาร่วมโครงการ
คือผมอ่าน Men's Health เหมือนอย่างที่บีเคยติดตามมาผมก็รู้สึกว่าโครงการนี้มันมันน่าสนใจเพราะว่า มันเหมือนกับเป็นการพัฒนาตัวเองอะที่ผมคนออกกำลังกายอยู่แล้วโดยปกติแต่ว่า
ต่อวันกี่ชั่วโมงฮะ
เอ่อสองชั่วโมงครับ
ไอ้พวกนี้ก็ไม่ทำมาหากินกันเหรอ
เขาชอบอ่ะพี่นะ
ฮะชีวิตฉันมาฉันสองชั่วโมงต้องอยู่ในฟิตเนส
ตัวเขาตัวเขาล่ำมากนะครับ
สองชั่วโมงนี่คือแบบเล่นสู้ตายเลยเหรอ
ไม่ไม่ผมแต่ก่อนเนี้ยผมเข้ายิมแค่อาทิตย์ละสามครั้งที่เหลือผมก็ไปเล่นบาสทำกีฬาอื่นนะครับแต่ว่าผมเป็นคนติดกีฬามากครับ
เออ รถน้องอยากเป็นอย่างนี้บ้างจังเลยหาผัวที่แบบทำให้ฉันเป็นอย่างนี้บ้างดิ
นี่ไงครับ Nice Guy
เนาะเออไนท์การพาพี่ออกกำลังกาย พี่อยากโดนออกกำลังกาย
อยากโดนออกอยากพาไปต้อง
ห้ามบ่นนะครับ
นะ
พาไปออกกำลังกายไม่อยาก
ห้ามบ่นนะ
แต่
โดนพี่
บ่นแล้ว
ต้องช่วยพี่นะ
โอ้ช่วยด้วยเอาจ้ะ
ดัดหลังเลยครับ
โอ้ ยดูหน้าพี่มดฟินมากเลยอ่ะหน้าหน้าพี่ฟินมากเลยโอ้ยกัดปากอ่ะ แม่มันเคี้ยวจริงนะไม่ใช่อะไรเหรอ มันเคี้ยวจริงนะ
เออมัน nice guy จริงๆอะมันควรจะได้จริงๆอะแหละเออตำแหน่งที่เหมาะสมเพราะอะไรคุณถึงเป็นครูกายครั้งนี้เพราะว่า ลักษณะเด่นคืออะไร
คือ คูลมันคือประมาณเท่ๆอะครับก็เป็นคนนิ่งๆเท่ๆผมก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อืม โดยปกติเป็นคน
ปกติเป็นคนคูล
ด้วยการงานอยู่ไงหรือเปล่า
ก็อาจจะใช่ด้วยครับด้วยด้วยแบบ background ที่ผ่านมา
อืม
ครับ
นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยต่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวกลับมาคุยกับหนุ่มๆเอโอกันต่อครับ